หากชีวิต ต้องเจอกับเรื่อง ที่วุ่นมาทั้งวัน เราต้องรู้จักสงบใจเสียบ้าง ด้วยการปลดปล่อยวางทุกเรื่องลงชั่วคราว โดยเฉพาะ เรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์ เราต้องขจัดมันออกไปจากใจ ทำใจของเราให้ว่างๆให้ใจอยู่นิ่งๆด้วยการเจริญสมาธิภาวนา จนกระทั่ง ใจเราสงบ มีความสุข จากนั้นเราก็แผ่เมตตา ไปสู่คนรอบข้าง สู่คนที่เรารัก รวมไปถึงให้อภัยกับทุกๆคน ขยายความเมตตา ปรารถนาดี ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเราทำอย่างนี้ จนเป็นปกตินิสัย ใจของเราจะเปี่ยมล้น ไปด้วยความสุขกายสบายใจ เหมาะสมที่จะประกอบ ภารกิจการงานทุกอย่าง รวมทั้งงานทางใจ ที่ต้องปฏิบัติ ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวของเราทุกๆคนนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกายธรรมบทความว่า ศีลทัศนสัมปันนัง ธรรมถัง สัจวาทินัง อัตโนกัมมกุปพานัง ตัญชโนกรุเตปิยัง ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลทัศนะ ตั้งอยู่ในธรรม พูดคำสัตย์จริง และทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ ย่อมเป็นที่รักของทุกคน พระบรมศาสดาทรงสอนว่า ถ้าพระภิกษุ ปรารถนาจะเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นที่เคารพนับถือ ของเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลาย หากไม่มีโอกาสได้ทำคุณงามความดี หรือสร้างชื่อเสียงซึ่งเป็นคุณประโยชน์ ต่อเพื่อนสหพรหมจรรย์ ก็ควรเป็นผู้ประกอบไปด้วยคุณคือศีล พึงทำศีลของตนให้บริสุทธิ์ สมบูรณ์ในทัศนะ มีความเห็นถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม ตั้งอยู่ในธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด พึงเป็นคนพูดจริงทำจริง มีวาจาสัตย์ไม่หล่อแหละ และทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ ก็สามารถ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นที่เคารพนับถือ ของเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายได้ นอกจากมหากุศล จะเกิดขึ้นกับภิกษุผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ยังเกิดขึ้นกับบิดามารดา ของภิกษุรูปนั้นด้วย เมื่อจะละโลก หากมีจิตเลื่อมใส ระลึกถึงพระลูกชายว่า เป็นผู้มีศีล มีธรรมอันงาม ภิกษุนี้เป็นญาติของพวกเรา ความเลื่อมใสจิตของบิดามารดาก็ดี หรือเหตุสักว่า ระลึกถึงภิกษุรูปนั้นก็ดี ย่อมมีอานิสงส์มาก สามารถให้ข้ามพ้นจากทุคติไปได้ และยังเป็นพลวะปัจจัย ให้ถึงอมตะ มหานิพพานได้อีกด้วย ดังพุทธดำรัสที่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใด สมบูรณ์ไปด้วยศีล สมบูรณ์ในสมาธิ สมบูรณ์ในปัญญาวิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ เรากล่าวการได้เห็น การได้ฟัง การระลึกถึง การประพฤติตาม การเข้าไปหา การเข้าไปนั่งใกล้ภิกษุเหล่านั้น ว่ามีอุปการะมาก เพราะฉะนั้น พระองค์จึงทรงแสดงว่า เมื่อภิกษุ ปรารถนาให้หมู่ญาติระลึกถึงตน ได้บุญมากแล้ว พึงเป็นผู้ประกอบไปด้วยคุณ มีศีลเป็นต้น ดูนะจ๊ะ ว่าเพียงแค่ การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ก็ยังเป็นเหตุปิดอบาย ให้กับบิดามารดาและหมู่ญาติได้อีกด้วย นอกจากนี้ สูตรสำเร็จในการแก้วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง ก็คือ การรักษาศีลนี่แหละ จากการศึกษาประวัติศาสตร์โลก มนุษยชาติ ได้ประสบภาวะ ผันผวนทางเศรษฐกิจมาอย่างโชคโชน ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ หรือเกิดทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพง สูตรสำเร็จที่สามารถ รับมือกับปัญหานี้ได้อย่างยอดเยี่ยมคือ การรักษาศีลนั่นเอง ศีลสามารถ แก้ไขวิกฤตทางเศรษฐกิจได้ อย่างไรนั้น เรามาติดตาม รับฟังกันเลยนะจ๊ะ พระบรมศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุ ผู้ฆ่าหงส์รูปหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า มีสหายชาวเมืองสาวัตถีสองคน ได้ออกบวชพร้อมกันในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง เนื่องจาก เป็นเพื่อนรักกัน อีกทั้งยังเป็นพระบวชใหม่ ไปไหนมาไหน จึงมักจะไปด้วยกันเสมอ วันหนึ่ง หลังจากภิกษุสองสหาย สงน้ำที่แม่น้ำอจิรวดีแล้ว นั่งผึ่งแดดอยู่ที่เนินทราย ขณะที่สนทนาสัพเพเหระกัน อย่างสบายอารมณ์อยู่นั้น ก็มีหงส์สองตัวบินผ่านมา ภิกษุรูปหนึ่ง จึงจับก้อนกรวดขึ้น และกล่าวว่า นี่ท่านเชื่อไหม ว่าผมสามารถดีดลูกในตาของหงส์ที่บินอยู่ได้ ภิกษุอีกรูปหนึ่งไม่เชื่อ จึงแย้งว่า หงส์บินอยู่บนฟ้า ท่านนั่งอยู่บนดิน ทำอะไรมันไม่ได้หรอก ภิกษุต้นคิดก็โม้ต่อว่า อย่าว่าแต่ในตาด้านที่พวกเราเห็นเลย แม้ในตาอีกด้านผมก็สามารถดีดกรวดให้ถูกได้ ละเพื่อนฟังแล้ว ก็ยิ่งไม่เชื่อหนักขึ้นไปอีก เพราะคิดว่าสหธรรมิกคงโม้ไปตามเรื่อง จึงท้าว่า ถ้าแน่จริง ท่านก็ทดลองทำดูสิ ก่อนที่หงส์จะบินหนีไปเสียก่อน ภิกษุต้นเรื่องรับปากว่า ได้เลย ถ้างั้นท่านจงคอยดูกันแล้วกัน ว่าแล้วก็ดีดก้อนกรวดไปทางข้างหลังของหงส์ พอหงส์ได้ยินเสียงก้อนกรวด จึงเหลียวไปมอง ภิกษุผู้คะนองก็ดีดกรวดอีกก้อน ไปโดนในตาของหงส์ ด้านซ้ายทะลุออกทางด้านขวา ทำให้หงส์ต้องได้รับความเจ็บปวด ได้ร้องเสียงหลง ม้วนตัวตกลงมาแทบเท้า ของภิกษุทั้งสอง ดิ้นทุรนทุรายอย่างน่าเวทนา ส่วนเพื่อนสหธรรมิกอีกกลุ่ม ที่ยืนอยู่ไม่ไกล มองเห็นการกระทำที่ผิดสมณวิสัย ของภิกษุรูปนั้น จึงพากันมามุงดูหงส์ผู้เคราะห์ร้าย แล้วตำหนิว่า ผู้มีอายุ ท่านบวชในพุทธศาสนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ ประกอบไปด้วยมหากรุณา ยังกล้าทำปาณาติบาต ชื่อว่าทำเรื่องที่ไม่สมควรเลย ว่าแล้วก็นำพาตัวไปเฝ้า พระบรมศาสดาทันที พระบรมศาสดาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอกระทำปาณาติบาตจริงหรือ เมื่อภิกษุรูปนั้นทูลรับว่า จริงพระเจ้าค่ะ จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอบวชในศาสนา อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ทำไมจึงได้ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปอย่างนี้ แม้บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น อยู่ครองเรือนซึ่งเป็นสิ่งที่เศร้าหมอง ยังนำความรังเกียจในเรื่องเล็กๆน้อยๆส่วนเธอนั้นไม่ได้ทำแม้สักว่าความรังเกียจ ไม่มีหิริโอตตัปปะ ไร้เมตตาธรรม ธรรมดาภิกษุ พึงเป็นผู้สำรวมกาย วาจาและใจไม่ใช่หรือ ครั้นตำหนิภิกษุรูปนั้นแล้ว ทรงนำเอาเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดมากว่าการรังเกียจการกระทำในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ของบัณฑิตในกาลก่อน จะมีผลเป็นอย่างไร และเกี่ยวโยงไปถึงศีล กับเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง เราก็ต้องมาติดตาม รับฟังในครั้งต่อไปนะจ๊ะ สำหรับการตัดสินว่า เราได้ทำปาณาติบาต หรือผิดศีลข้อที่หนึ่งหรือไม่นั้น มีองค์ประกอบหลักๆอยู่ด้วยกัน5ประการคือ 1. สัตว์นั้นมีชีวิต 2. รู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3. มีจิตคิดจะฆ่าสัตว์นั้น 4. มีความพยายามฆ่าสัตว์นั้น 5. สัตว์นั้นตายด้วยความพยายาม จากความรู้ในเรื่องการวินิจฉัยศีลนี้ เราจะสามารถ ตอบข้อสงสัยได้ว่าการกระทำใด เป็นการกระทำที่ผิดศีล ทำให้ศีลขาด ยกตัวอย่างเช่น การที่เราไล่ยุง และบังเอิญทำให้ยุงตาย โดยไม่ได้คิดจะฆ่ายุงเลย อย่างนี้ยังไม่เรียกว่าผิดศีลนะจ๊ะ ศีลยังไม่ขาดเสียทีเดียว เพราะเป็นการกระทำที่ไม่ครบองค์ห้าของการฆ่า ส่วนการกระทำใดๆ ที่แม้จะไม่ครบองค์วินิจฉัย อาจจะทำไปแค่องค์สี่ อย่างนี้เรียกว่าศีลทะลุ และถ้าลดหลั่นลงมาอีกก็จะเรียกว่าศีลด่าง ศีลพลอย มัวหมองไปตามลำดับ นอกจากนี้ การที่จะวินิจฉัยว่าการละเมิดศีลข้อที่หนึ่งนี้ จะมีโทษมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับคุณของคนหรือสัตว์แต่ละประเภทด้วย เช่นฆ่าพระอรหันต์มีโทษมากกว่าฆ่าปุถุชน ในบรรดาปุถุชนฆ่าพ่อแม่มีโทษมากกว่าฆ่าคนธรรมดาทั่วไป เพราะถือว่าเป็นอนันตริยกรรม ที่ห้ามสวรรค์และนิพพาน คือถ้าใครไปล่วงละเมิดเข้า ท่านถือว่าในภพชาตินั้น บุคคลนั้นจะไม่มีโอกาสได้เข้าถึงสวรรค์หรือบรรลุนิพพาน มีแต่ต้องไปเสวยทุกข์ใหญ่ในอบายภูมิอย่างเดียว หากฆ่าสัตว์ที่มีคุณมาก ก็จะมีโทษมากกว่าการฆ่าสัตว์ที่มีคุณน้อย หรือไม่มีคุณ สำหรับสัตว์เดรัจฉานอย่างพวกที่ไม่มีคุณ การฆ่าสัตว์ตัวใหญ่ มีโทษมากกว่าการฆ่าสัตว์ตัวเล็ก เช่นฆ่าจระเข้มีโทษมากกว่ากิ้งก่าเป็นต้น และให้เราดูที่ความพยายามในการฆ่าด้วย คือถ้ามีความพยายามในการฆ่ามาก ก็มีโทษมาก มีความพยายามน้อย ก็มีโทษน้อย สุดท้ายต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก ถ้าเจตนาแรงกล้ามีโทษมาก หากเจตนาน้อยก็มีโทษน้อย เช่นการฆ่าด้วยโทสะหรือด้วยความเกลียดชัง มีโทษมากกว่าการฆ่าเพื่อป้องกันตัวเองเป็นต้น อย่างไรก็ตาม เพื่อชีวิตการสร้างบารมีจะได้ไม่สะดุด หลวงพ่อว่าอย่าได้พลาดพลั้งไปฆ่า หรือไปรังแกใครเลย นั่นแหละดีที่สุด เราจะได้มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร และจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตลอดไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ผู้มีจิตใจสูงส่ง มีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์